สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกงมะรุมอ่อน ใส่ปลากระป๋อง นี่นะคะ เครื่องปรุงก็จะมี นี่นะคะมะเขือเทศ แล้วก็พริกแกง พริกแกงเผ็ดก็ได้ พริกแกงส้มก็ได้ แล้วแต่สะดวก หรือจะ ใส่น้ำปลาร้ากะปิก็ได้นะคะ เครื่องปรุงก็จะมีรสดี มี น้ำปลา แต่ถ้าเราชอบเปรี้ยวเราก็ใส่มะขามเปียก หรือถ้าไม่มีน้ำมะขามเปียกก็ใส่มะนาวแทนได้นะคะ พอเสร็จแล้วก็จะมีต้นหอมผักชี แค่นี้ค่ะ เราก็เอาพริก ใส่ น้ำเราอย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ เอาพริกใส่กะปิใส่ พอเอากะปิใส่เสร็จแล้วเราก็ รอสักแป๊บนะเดี๋ยวกันนะคะ นี่นะคะปลากระป๋อง ปลากระป๋อง เราก็เอาช้อนสับๆซะหน่อย นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไปกับพริกเลย รอให้น้ำมันเดือด รอให้น้ำมันเดือด แล้วเราก็จะได้ใส่มะรุม มะรุมเราก็ล้าง ล้างมะรุมก่อน นี่นะคะมะรุมอ่อนเราล้างเสร็จแล้วคราวนี้ น้ำก็เดือดแล้วเราก็เอา มะรุมใส่ได้เลย เริ่มเดือดแล้ว เดือดแล้ว แล้วเราก็จะเอามะเขือเทศใส่ พอมะเขือเทศใส่ นะ เราก็จะ กลับมา ตอนนี้เราก็จะทิ้งไว้ให้มันสุกนะ ทิ้งมะรุมไว้ให้มันสุกแล้วเดี๋ยวเราจะมาบีบดูว่ามันนิ่มหรือยัง พอนิ่มแล้วเราก็จะมาปรุงรสกัน รสดีนี่นะคะรสดี ลงไป เติมน้ำปลาร้านิดหน่อย นะคะ แล้วแต่ค่ะ ใครชอบเข้มข้นก็ใส่เยอะหน่อย ใส่น้ำปลานิดหน่อย นี่นะคะ แกงเรียบร้อยนะคะ แล้วก็นี่นะคะ แกงมะรุมอ่อนใส่ปลากระป๋อง นี่ค่ะ ใส่มะเขือเทศด้วย ใครไม่เคยก็ลองดูนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ